รู้ทันเหตุการณ์กับตัวเลขเจ็ดตัว สวัสดีครับ ผมโจสโนวินนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งใน อี พี ห้าสิบแปด งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด็ดเลขดังมาแล้วจ้า ในงวดที่ผ่านมา อี พี ห้าสิบเจ็ด งวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผมให้แนวทางเลขเด็ดโจสโนวิน ให้เลขเด่นหลักไปที่เลขเจ็ดและเลขศูนย์ เข้าในเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่งออกศูนย์เก้าเจ็ด เดี๋ยวในงวดนี้เรามาลองติดตามกันต่อว่าเลขเด่นๆจะเป็นเลขใดติดตามรับชมกันนะครับงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในงวดนี้จะตรงกับวันเสาร์ สถิติหวยที่ออกในวันเสาร์ผมได้เก็บตัวเลขตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด่นๆที่ออกในวันเสาร์จะเป็นเลขดังนี้นะครับ สถิติหวยที่ออกในวันเสาร์จะให้เลขเด่นไปที่เลขหก เลขสอง และเลขศูนย์ ก็สามารถจับเล่นสองตัวและสามตัวได้ดังนี้ครับสรุปแนวทางสถิติหวยที่ออกในวันเสาร์จะให้เลขสามตัวไปที่หกสองศูนย์ ตัดเล่นสองตัวได้สองศูนย์ หกศูนย์ และหกสอง เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูเลขเด็ดโจสโนวินกันบ้างว่าในงวดนี้เลขเด็ดโจสโนวินจะให้เป็นเลขใดติดตามรับชมกันนะครับงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด็ดโจสโนวินในงวดนี้เลขเด็ดโจสโนวินจะให้เลขเด่นหลักไปที่เลขเจ็ด เลขศูนย์ และเลขหก ให้เลขเด่นรองไปที่เลขห้า และเลขหนึ่ง ก็สามารถจับเล่นสามตัวได้ดังนี้ครับ เลขเด็ดโจสโนวินในงวดนี้จะให้เลขสามตัวไปที่ เจ็ดศูนย์หก เจ็ดหนึ่งหก และ หกห้าเจ็ด และเลขเด็ดโจสโนวินในงวดนี้จะให้เลขสองตัวเป็นเลขดังนี้นะครับ เลขเด็ดโจสโนวินในงวดของวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะให้เลขสองตัวไปที่ ศูนย์หก หนึ่งหก ห้าหนึ่ง และ ห้าเจ็ด เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูเลขดังรวมสรุปเป็นเลขเด่นกันบ้างว่าในแต่ละสำนักจะให้เลขเด่นๆเป็นเลขใดติดตามรับชมกันนะครับ งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขดังรวมสรุปเป็นเลขเด่น ในงวดนี้เราก็จะตามกันไปที่เจาะใจลุงหวัง เจาะใจลุงหวังให้เลขเด่นไปที่เลขเจ็ดและเลขหก มาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์ให้เลขเด่นไปที่เลขหกและเลขเจ็ด ปักหลักสิบล่างให้เลขเด่นไปที่เลขสี่ เลขห้า และเลขเจ็ด อาจารย์หนูให้เด่นบนไปที่เลขห้าและเลขเจ็ด ให้เด่นล่างไปที่เลขสี่และเลขแปด ม้าสีหมอกให้เด่นบนไปที่เลขสี่และเลขแปด ให้เด่นล่างไปที่เลขศูนย์และเลขเก้า แม่นมากขั้นเทพให้เลขเด่นไปที่เลขเก้า เจ้าพ่อปากแดงให้เลขเด่นไปที่เลขสี่และให้เลขรองไปที่เลขเจ็ด อาจารย์ศรให้เลขเด่นไปที่เลขหนึ่งและเลขสอง เลขดังรวมสรุปเป็นเลขเด่นได้เลขดังนี้นะครับ สรุปเลขดังรวมเป็นเลขเด่นในงวดนี้จะให้เลขเด่นไปที่เลขเจ็ด เลขเก้า และเลขสี่ ก็สามารถจับเล่นสองตัวและสามตัวได้ดังนี้ครับ สรุปแนวทางเลขดังรวมสรุปเป็นเลขเด่นในงวดนี้จะให้เลขสามตัวไปที่เจ็ดเก้าสี่ ตัดเล่นสองตัวได้เก้าสี่ เจ็ดสี่ และเจ็ดเก้า บนท้องฟ้าบังเกิดแสงสุขสกาว เลขดวงดาวเคลื่อนย้ายปลายสวรรค์ ชี้พิกัดเลขที่บ้านอัศจรรย์ งวดนี้นั้นบ้านให้โชคมีแต่รวย ผมก็ขอจบการนำเสนอรู้ทันเหตุการณ์กับตัวเลขเจ็ดตัว อี พี ห้าสิบแปด งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีถูกหวยร่ำรวย และขอฝากกดติดตามโจสโนวินกันด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
Okay. Yeah.